สอนทำ event the hunt ของ Roblox ซึ่งจะเป็นเหรียญตานี้เลยนะทุกคน ซึ่งก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลย ก่อนแรกเลยให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะทุกคน Bayside High School นะทุกคนกดเข้าได้เลย ซึ่งภาพมาอาจจะแบบไงไม่ชัดนะทุกคนภาพมาอาจจะแบบแตกๆหน่อยนะทุกคน ก็เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน แต่ก็พอแม่มาโหลดเสร็จให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่า play ได้เลยนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยกด play แล้วให้ทุกคนตรงคำว่า the hunt Mega Edition นะทุกคนตรงนี้เลยนะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะทุกคน The Hunt Mega Edition นะตรงนี้นะทุกคน พอมาแล้วทุกคนเนี่ยกดคำว่า play รอแป๊บหนึ่ง รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะทุกคน ซึ่งพอมันโหลดเสร็จเนี่ยมันก็จะพาเนี่ยไปที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโหลดโหลดโอเค ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ อันนี้คือเราเนี่ยก็เล่นเกมอยู่นะทุกคน ซึ่งอยู่ดีแม่ก็มาแม่ก็เข้ามานะ เขาบอกว่าอ้าววันนี้ไม่เรียนหนังสือเหรอ แล้วก็จะบอกไว้ว่าวันนี้สัปดาห์นี้ไม่มีการเรียนการสอน ให้กับว่า เอ้ย วันนี้เราเล่นโทรศัพท์มากเกินไปแล้วนะ แต่เราก็บอกว่า แต่นี่มันเป็นวันหยุดนะอะไรอย่างนี้ทุกคน โอเค แล้วแม่ก็ปิดประตูไปเหมือนเดิมเลยนะทุกคน Let's just get there อ๋อ เหมือนเขาเนี่ยจะทำคะแนนให้มากนะทุกคน แล้วก็เดือนถัดไปนะทุกคน เดือนหลังจากนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะทุกคนว่ามันไปอย่างนี้หรือเปล่า ดูเหมือนว่าอ๋อ เหมือนเขาจะไปเช็คโทรศัพท์ว่ามันมีแสงอย่างนี้ได้ไง และทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยกดเสร็จเนี่ยมันก็จะมีแสงแบบนี้เลยนะทุกคน โอ้ แล้วมันก็จะดูดเราไปนะทุกคนแบบนี้เลยหู แล้วมันจะมีภาษาอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เป็นภาษาเอเลี่ยนนะทุกคน โอเค แล้วเราก็จะมาอยู่ในนี้นะทุกคน แล้วเราเนี่ยก็จะดิ้นดิ้นอยู่อย่างนี้นะทุกคน ดิ้นเพื่อจะเอาชีวิตรอดนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราจะเข้าไปในดวงจันทร์ ขอตั้งชื่อว่าดวงจันทร์แล้วกันนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะทุกคน วงกลมสีขาวปะ โอเค และนี่ให้ทุกคนทำการรอโหลดแป๊บหนึ่งนะทุกคนจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่เลย อุ้ยมันเขียนคำอะไรบ้างอะทุกคน เหมือนมันแบบเหมือนคอมพิวเตอร์เลย โอเค ตรงนี้มาโหลดเสร็จแล้วทุกคน โอเค close อะไรมันอ่านว่าอะไรอันนี้เราตกลงมา โอ้โห ตกขนาดนั้นเราตุยเลยไปแล้วมัน นี่ฉันอยู่ที่ไหน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จุดจุดจุด What is อันนี้ไม่รู้นี่ฉันอยู่ที่ไหนกัน เหมือนเขาพยายามให้เราเนี่ยทำการไปอยู่ตรงไปถึงตรงนั้นนะ โอเค skip cast talking อันนี้นะทุกคนเป็นวิธีการสอนเล่นนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวจะบอก quest เลยดีกว่านะทุกคน quest นั่นก็คือทุกคนนะต้องกระโดดไปข้างหน้านะทุกคน ให้ถึง 50 นะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนพอทุกคนเนี่ยกระโดดไปข้างหน้าเนี่ยตัวเลขมันก็จะเพิ่มขึ้นนะทุกคน ทุกคนเนี่ยต้องกระโดดข้างหน้าไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะครบ 50 นะทุกคน โดยการหลบสิ่งกีดขวางด้วยนะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยเหมือนตุยนะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็ต้องมาเริ่มใหม่ตรงนี้เลยนะทุกคน ซึ่งปุ่มเนี่ยมันก็จะมีข้างหน้า แล้วก็ถอยหลังแล้วก็เดินซ้ายขวานะทุกคนซึ่งเราจะบอกว่ามันมีบั๊กอย่างหนึ่งนะทุกคน คือถ้าแบบว่ายังไงอ่ะ พอแบบทุกคนเล่นไปเรื่อยๆแล้วทุกคนแพ้เนี่ย หรือทุกคนเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่ดีๆมันแบบหยุดเองเลยทุกคนแบบมันไม่สามารถขยับไปไหนได้ อันนี้คือเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันบั๊กอะไรอ่ะ คือแบบเราเจอบ่อยมากเลยทุกคน คือแบบไม่สามารถขยับไปข้างหน้าได้เลยอ่ะทุกคน คือมันอยู่นิ่งเลยอ่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ ก็นั่นแหละซึ่งเราลืมบอกอีกอย่างเงทุกคน มันจะมีแผงกั้นอยู่สองแผ่นนะทุกคน คือซ้ายกับขวานะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ย สมมติว่าทุกคนเนี่ยโดนโดยที่แบบว่าไม่ โดยที่แบบว่าไปเตะเอง อันนี้ไม่เป็นไรนะทุกคน แต่ถ้าทุกคนเนี่ยเลื่อนไปแบบนี้เหมือนไม้อันนี้นะทุกคน เหมือนทุกคนเนี่ยเกาะอันนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วทุกคนเนี่ยเลื่อนไปจนถึงแผ่นตรงนั้นอ่ะ ทุกคนเนี่ยก็จะตุยเหมือนกันนะทุกคน โอเคเอาตุยอีกแล้ว ซึ่งเราจะบอกเลยว่ามันเล่นโคตรยากเลยอะทุกคน ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่เราเนี่ยอธิบายไปหรือเปล่า ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลยนะทุกคน หรือใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดเนี่ยก็สามารถเปิดซับได้เลยนะทุกคน กดตรง C หรือ C สองตัวนะทุกคนโอ้ยตรงนี้เรามาถึงแล้วทุกคน finish โอ้เราได้เหรียญตาเลยนะทุกคน นี่เลย แล้วมันก็จะขึ้นเหรียญตาให้เลยนะทุกคน โอ้โห เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับบางคนนะทุกคน โอเค ก็เสร็จก็ต้องขอตัวลาไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้ะทุกสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลย หรือใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดเนี่ยก็สามารถกดตรง CC หรือ C สองตัวได้นะทุกคนเพื่อเปิดซับนะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย